สวัสดีครับผม ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสรุปผล ครับ ฮานอยนะครับผมของวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม แล้วก็ปล่อยต่องวดไปเลยนะครับของวันพรุ่งนี้คือวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้รวยรวยรวยกันทุกคนครับผม มาดูผลกันเลยครับ ครับผม สำหรับฮานอยวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเข้ารูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ รูดเข้า หก นะครับ หก ครั้ง เจาะเข้าหนึ่งครั้งนะครับผมเข้าหนึ่งครั้ง เจาะนะครับ รวมเป็นเจ็ดครั้งนะครับผม แตกนะครับแตกเจ็ดเด้งนะครับผม ก็มาดูของวัน ที่แปดกันเออที่เก้าเลยนะครับต่อเลยนะครับผม เลขนาคราชวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับเลขนาคราชวางไว้ที่ห้าครับผมจับคู่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า กาชาดวางรูดไว้ที่แปด จับคู่แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด เน้นไปที่แปดสี่และแปดเจ็ด เฉพาะกิจวางรูดไว้ที่หนึ่ง จับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า เน้นไปที่หนึ่งหนึ่งและหนึ่งสอง ปกติวางรูดไว้ที่หนึ่ง จับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เน้นไปที่หนึ่งศูนย์และหนึ่งสี่ วี ไอ พี วางรูดไว้ที่แปด จับคู่แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดแปด เน้นไปที่แปดห้าและแปดหก ครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ